ผู้ตัดสินที่3 4 2นะครับเรียกที่กลางหมายเลข104เดินออกมาเลยครับ106 107 108 110
ยืนเลย
ผู้ตัดสินที่2 3 4ครับ
มายืนเลย
ยิ้มหน่อยคุณพี่ฟ้า ยิ้ม หล่อโพดไอ้
นักกีฬา กลับหลังหัน
เอาไว้
กลับหลังหัน ครับต่อไปเป็นการโพส7ท่านะครับท่าแรก front double bicep up พอครับท่าต่อไปเป็นความกว้างของปีกหลังด้านหน้า front lat spread flex พอครับนักกีฬาหันข้าง ความหนาของอกด้านข้าง side chest flex พอครับกลับหลังหัน back double bicep up พอครับถ้าไปเป็นความกว้างของแผ่นหลัง back lat spread flex พอครับนักกีฬาหันข้างอีกครั้งนึงครับกล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side tricep flex พอครับกล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal thigh up พอครับนักกีฬาต่อไปเป็นการเล่นเปรียบเทียบคู่ตัดสินที่1นะครับ107กลับเข้าที่ครับ105เข้าไปครับ105พร้อมครับนักกีฬาพร้อม กลับหลังหัน กลับหลังหัน ต่อไปเป็นการโพส7ท่านะครับท่าแรก front double bicep up พอครับถ้าเราไปความกว้างของปีกหรือหลังด้านหน้า front spread flex พอครับ นักกีฬาหันข้างความหนาของอกด้านข้าง side chest flex พอครับกลับหลังหัน กล้ามเนื้อแขนหลังแล้วไหล่ด้านหลัง back double bicep up พอครับถ้าเราไปเป็นความกว้างของแผ่นหลัง back spread flex พอครับนักกีฬาหันข้างอีกครั้งนึงครับกล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side tricep flex พอครับกล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal thigh up พอครับนักกีฬา ครับต่อไปเป็นการเรียกเปรียบเทียบจากผู้ตัดสินที่ 6 นักกีฬาหมายเลข108กลับเข้าที่ครับ103มาด้านนี้เลยครับคนแรกเลยครับ ผู้ตัดสินที่6ครับ103 104 105 106 110ครับ นักกีฬาพร้อม กลับหลังหัน กลับหลังหัน ครับต่อไปเป็นการโพส7ท่ามาครับ ท่าแรก front double bicep up พอครับท่าต่อไปเป็นความกว้างของปีกคือหลังด้านหน้า front spread flex พอครับ นักกีฬาหันข้างความหนาของอกด้านข้าง side chest flex พอครับ นักกีฬากลับหลังหันกล้ามเนื้อแขนหลังและไหล่ด้านหลัง back double bicep up พอครับถ้าเราไปเป็นความกว้างของแผ่นหลัง back spread flex พอครับ นักกีฬาหันข้างอีกครั้งหนึ่งกล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side tricep flex พอครับกล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal thigh up พอครับนักกีฬาแถวหลังขยับขึ้นไปเลยครับ นักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาขวาหันครับนักกีฬา เดี๋ยวสักครู่เราจะได้ทราบผลนะครับสำหรับนักกีฬาที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ5ท่านนะครับเป็นใครบ้าง ตอนนี้ผลเพาะกายเยาวชนชายนะครับอายุไม่เกิน 21 ปีรุ่นทั่วไปนักกีฬาที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ หมายเลข 92 วุฒิชัยราชศักดิ์